สีดำโดดดุแบบนี้ชอบกันไหมคะกับ Ranger Wildtrak 6AT กันนั่นเองค่ะ ซึ่งคันวันนี้นะคะที่นุกจะพามาชมค่ะ เป็นในส่วนของ Ranger ค่ะ 4 ประตู Wildtrak กันนั่นเองค่ะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เครื่อง 2.0 ลิตรค่ะ อยู่ที่ 170 แรงม้า และ 405 นิวตันเมตรกันนั่นเองค่ะ เขาจับคู่มากับเกียร์ออโต้ที่เป็น 6 สปีดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฟังก์ชันหรือภายในของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวหน้าจอทัชสกรีนก็ดีนะคะ หรือแม้แต่เบรกมือไฟฟ้าคันนี้มีมาให้อย่างครบถ้วนกันนั่นเองค่ะ แต่นุกพามาดูนะคะว่าคันนี้ค่ะมีการตกแต่งส่วนไหนยังไงบ้างค่ะเขาถึงได้หล่อเสร็จสมแบบอย่างนี้นั่นเองค่ะ ด้านหน้าก่อนเลยค่ะคันนี้ค่ะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวชุดกระจังหน้ากันนั่นเองค่ะ กระจังหน้าที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นฟอนต์คำว่า Ford สีดำแบบนี้ค่ะ ด้านในคงความเป็นตะแกรงรังผึ้งค่ะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองค่ะ เนื่องจากอินเตอร์คูลเลอร์เราอยู่ด้านในนะคะ การที่ทำให้ลม flow ได้ง่ายขึ้นแบบนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ จะยืดในเรื่องของอายุการใช้งานของตัวรถด้วยนั่นเองค่ะ ด้านบนของตัวกระจังค่ะ ยังมีการตกแต่งไฟจิ๋วเข้ามาให้ด้วยค่ะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีขาวหรือสีส้มกันนั่นเองค่ะ และก็ในส่วนของตัวไฟหน้าที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Cam นั่นเองค่ะ มีในส่วนของตัวครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการกันกระแทกกันนั่นเองค่ะ และระบบของตัวไฟหน้านะคะ ของเขาค่ะจะมีในเรื่องของการเปิดปิดไฟหน้าออโต้มาให้เรียบร้อยจากโรงงานกันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นต้องบอกว่าใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เราเปิดเป็นปุ่มออโต้ไว้นะคะ ขับรถค่ะเข้าที่จอดรถหรือว่าแม้แต่แสงมืดลงค่ะ ไฟหน้าจะติดให้เองอัตโนมัติกันนั่นเองค่ะ ทางด้านล่างค่ะ มีการตกแต่งในเรื่องของตัวชุดสเกิร์ตค่ะคันนี้ค่ะเราใช้เป็นสเกิร์ตงานของ Victor ค่ะ ลูกค้าให้ทำเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้นั่นเองค่ะ ด้านบนเป็นดำเงาและตัดด้วยดำด้านทางด้านล่างกันนะคะ ของตัวโลโก้ของเขานั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ที่เป็น LED ให้เรียบร้อยเลยนั่นเองค่ะ ข้อดีของตัวไฟตัดหมอกชุดนี้นะคะ ในรถที่เป็นของตัว Next Gen กันเนี่ย อันนี้คือไฟตัดหมอกค่ะ เขาสามารถเปิดปิดตามการเลี้ยวของพวงมาลัยได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยค่ะ ไฟก็จะมีการติดตามฝั่งนั้นกันนั่นเองค่ะ เพื่อให้รถที่สวนไปสวนมากับเรานะคะ เห็นได้ชัดเจนค่ะว่ารถเรามีการเลี้ยวและที่สำคัญนะคะ ยังทำให้เราค่ะ เห็นพื้นทางด้านหน้าได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะเพราะเนื่องจากไฟตัดหมอกมีการติดตามวงเลี้ยวกันนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ คิ้วล้อที่ใช้จะใช้เป็นงาน Victor แบบนี้นะคะ ไซส์จะอยู่ประมาณ 6 นิ้วนะคะ ใช้เป็นสีดำด้านแบบนี้เข้ามาให้นั่นเองค่ะ งานมีความบึกบึนพอสมควรค่ะ การติดตั้งค่ะจะใช้เป็น 3M นะคะ แล้วก็ยึดกับตำแหน่งปุล้อเดิมค่ะ ด้านนี้เป็นในเรื่องของตัวยางซิลิโคนค่ะ ก็จะเก็บงานอย่างเรียบร้อยแบบนี้เข้ามาให้ แม็กและยางมีการเปลี่ยนไปนะคะ เดิมๆจากของโรงงานเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ไซส์ขนาด 18 นิ้ว คันนี้มีการเปลี่ยนเป็นขอบ 20 เข้ามานั่นเองค่ะ แม็กที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นแม็กของ Oasis ค่ะ และตัวยางค่ะ ก็จะใช้เป็นยาง AT หรือ All Terrain ค่ะ คันนี้เป็น d c e n t เข้ามากันนั่นเองค่ะ ด้วยความที่เป็น All Terrain นะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการลุยค่ะ สมบุกสมบันได้ดีค่ะ ที่สำคัญค่ะ ยังสามารถลุยถนนดำได้ด้วยค่ะ ฉะนั้นหน้ายางถูกแบ่งเป็น 50-50 ค่ะ ใช้สำหรับการลุยแล้วก็วิ่งพื้นถนนเรียบได้ดีนั่นเองสำหรับตัวยางที่เป็น AT กันนะคะสำหรับด้านในนะคะ ปีกนกจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นในส่วนของตัวสปริงเข้ามาให้นะคะ แล้วก็ตัวโช้คค่ะที่เราใช้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ยังใช้เป็น monotube เข้ามากันนั่นเองค่ะ ฉะนั้นค่ะในเรื่องของการขับขี่ค่ะ เพิ่มในเรื่องของความสนุกสนานที่มากขึ้นเกาะถนนมากขึ้นและที่สำคัญค่ะ ยังบรรทุกได้เยอะมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ เพราะเนื่องจากฐานล้อค่ะมีการขยายออกนั่นเองค่ะ และโช้คอัพด้านหลังนะคะ ของเราเป็นแบบไขว้กันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะทำให้การบรรทุกเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนอื่นต่อกันบ้างค่ะ รถที่เป็น Wildtrak นะคะ โดยปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าให้อยู่แล้ว แต่ว่าทางด้านล่างค่ะ ตั้งแต่รุ่น Wildtrak ไปนะคะ จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถแบบนี้เข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะทำให้เราเห็นพื้นนะคะ ก่อนที่จะลงจากรถนั่นเองค่ะ เพิ่มเรื่องความปลอดภัยได้เยอะมากๆค่ะ ส่วนทางด้านบนค่ะ rack หลังคาอันนี้ถูกติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ เราจะใช้ rack หลังคาแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะยกสูงค่ะ สามารถยึดรัดมัดของหรือแม้แต่โหนได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะสำหรับสายท่องเที่ยวหรือออฟโรดต่างๆนะคะ ยังสามารถค่ะวางในเรื่องของตัวเต็นท์ค่ะ หรือสัมภาระอย่างอื่นเนี่ยบนหลังคารถได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ ในการรับน้ำหนักของเขานะคะ ขณะรถวิ่งค่ะ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ 80 กิโลกรัมค่ะ แต่ถ้าเกิดรถจอดหยุดนิ่งนะคะ สามารถรับได้ถึง 300 กิโลกรัมกันนั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวหลังคานะ มีติดกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ เราใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเข้ามาให้ค่ะ ประตูที่ใช้จะเป็น keyless มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะต้องบอกใช้งานมากๆค่ะ เพียงแค่สอดมือเป็นการปลดล็อกส่วนกดด้านนี้เป็นการล็อกรถกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานคือต้องมีกุญแจอยู่กับตัวเท่านั้นนะคะ ขยับมาดูกันต่อทางด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังค่ะตัว roll bar แบบนี้ติดตั้งจากโรงงานให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ ในสไตล์ของตัว Wildtrak นะคะ จะใช้แบบเป็นยกสูง 2 ชั้นค่ะ อันนี้คือสามารถวางผ้าสิ่งของได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ใช้ในเรื่องของการมัดรัดของได้ด้วยนั่นเองค่ะ แข็งแรงมากๆนะคะ ยึดมาจากโรงงานเรียบร้อยแบบนี้ให้เลยค่ะสำหรับตัวไฟท้ายกันบ้างค่ะ ไฟท้ายที่เราใช้เนี่ยใช้เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ อันนี้จะเป็น LED แบบครึ่งด้านบนกันนั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะมีการรมดำของตัวไฟท้ายเข้ามาให้ด้วยทำให้ไฟเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังติดเสริมค่ะในเรื่องของตัวครอบไฟท้ายมาให้ด้วยค่ะ เพื่อกันการกระแทกกันนั่นเองค่ะ ด้านหลังจะ clean แบบนี้นะคะ แต่ว่ามีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยอยู่ทางด้านล่างค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ทางด้านนี้เลยนั่นเองค่ะ ของรุ่น Wildtrak เนี่ยเราจะมีตัวกุญแจให้ล็อกเห็นไหมคะ ด้านนี้ถ้าสมมติว่าในอนาคตอย่างสมมติเราเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของตัวที่เป็น roller ไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามค่ะ เมื่อเวลาที่ใส่ของเสร็จเรียบร้อยสามารถใช้กุญแจไขล็อกฝาท้ายแบบนี้ได้นะคะ มีอะคริลิกคำว่า Wildtrak ให้เรียบร้อยค่ะกันชนท้ายติดตั้งจากโรงงานค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดแบบนี้กันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ใช้สอยภายในกันบ้างค่ะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะต้องบอกค่ะด้วยในเรื่องของความปลอดภัยค่ะมาครบที่เดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยที่มีให้ถึง 7 ใบนะคะ พร้อมระบบเบรก ABS ค่ะ เสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกมีมาให้หมดเลย รวมถึงยังมีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำใส่มาให้แล้วค่ะ ตัวของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็มีความสวยงามทีเดียวค่ะคันนี้ค่ะจะทำเป็นโทนสไตล์ดำเข้ามาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัดตะเข็บด้ายค่ะ ที่เป็นสีเหลืองแบบนี้กันนั่นเองค่ะ มีที่วางแก้วน้ำทั้งสองฝั่งซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นในเรื่องของการใช้เปิดปิดไฟหน้ากันนั่นเองค่ะ สามารถเลือกตั้งเป็นออโต้ตามนี้ได้เลยค่ะ เพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์เล่นทางด้านนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ใช้สำหรับการปรับเชิดของตัวไฟหน้านะคะ ว่าต้องการจะให้ปรับเชิดขึ้นหรือว่าลงก็เล่นทางด้านนี้กันนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะใช้สำหรับเปิดไฟส่องกระบะด้านหลังค่ะ ในรถปี 2025 จะมีมาให้เรียบร้อยนะ พวงมาลัยของเรากันบ้างค่ะ จะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ พร้อมกับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้ในตัวค่ะ ตัดตะเข็บด้ายนะคะ ที่เป็นสีเหลืองส้มแบบนี้ค่ะ มี multifunction ที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านนี้จะมี cruise control มาให้ค่ะ เราสามารถตั้งล็อกความเร็วในการขับขี่ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งค่ะ อันนี้ก็เพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายลดความเมื่อยล้าของขาลงนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะใช้สำหรับการควบคุมขาจอที่อยู่หลังพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ที่เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วแบบนี้นะคะ จะดูได้หมดเลยค่ะว่าน้ำมันในถังวิ่งเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่บ้าง ประตูมีการเปิดอยู่ทุกอย่างจะมีการแจ้งค่ะสำหรับตัวจอกลางค่ะ เราจะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ค่ะ ใช้ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ค่ะ ที่สำคัญสามารถดูแผนที่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ในเรื่องของการใช้ตัวปรับอากาศค่ะ จะเล่นด้านนี้นั่นเอง เราใช้แอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวาพร้อมมีฮีเตอร์มาให้ในตัวค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ จะคล้อยลงมาทางด้านล่างสักเล็กน้อยค่ะ ในเรื่องของตัวชาร์จแบตนั่นเองค่ะ จะมีเป็น wireless charger ค่ะ พร้อมที่เสียบ USB และ Type C ให้ค่ะ คันนี้นะคะมีไฟส่องสว่างภายในตัวรถที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ หรือว่าไฟ ambient light กันนั่นเองค่ะสำหรับ Wildtrak จะใช้เป็นสีออกฟ้าๆเขียวๆแบบนี้นะ ให้ความสวยงามมากทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของตัวเกียร์ค่ะ ที่นุกพูดไปเมื่อต้นคลิปเลย ลักษณะคันเกียร์จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นคันเกียร์สูงค่ะ สามารถเล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ ยังสามารถปรับเล่นเป็นโหมด manual ได้ด้วยค่ะ เบรกมือเป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยค่ะ การใช้งานสำหรับรถที่เป็นปี 2025 เนี่ย เราจะมีตัวปุ่ม Auto Start Stop เข้ามาให้ค่ะ และตัวรถนะคะยังมี Auto Brake Hold มาให้แล้วด้วยนั่นเองค่ะ ด้านนี้ใช้สำหรับการปรับค่ะในเรื่องของโหมดการขับขี่ค่ะ สามารถปรับเลือกเล่นได้ถึง 4 โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ ลากพ่วงหรือแม้แต่ถนนลื่นเล่นทางด้านนี้นั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถนะคะ หรือ ESP กันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เปิดไว้นะคะ เพื่อที่เวลาเราขับรถค่ะ ใช้เวลาเข้าโค้งถนนลื่นฝนตกพวกนี้ค่ะ มันจะได้ไม่หลุดหรือสะบัดกันนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเบาะค่ะ จะได้มาเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นหนังสีดำค่ะ พร้อมตัดด้วยตะเข็บด้ายที่เป็นสีเหลืองแบบนี้กันนั่นเองค่ะ ได้เป็นไฟฟ้าคู่หน้าหลังเบาะยังมีการสกรีนนะคะ ที่เป็นคำว่า Wildtrak แบบนี้กันด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะพี่ใหญ่ด้านในนะคะ ต้องบอกว่ามีความหล่อดุลงตัวทีเดียวค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานอย่างเช่น กล้องบันทึกหน้านะคะ เราสามารถเสียบตัวกล้องบันทึกหน้าค่ะ ที่ USB นะคะสำหรับกระจกมองหลังได้ด้วยนั่นเองค่ะ ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากค่ะ และกระจกมาก็เป็นตัดแสงนะสำหรับมองหลังนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ต้องการข่าว Wildtrak ที่ดุๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะนุกต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาของเขาค่ะไม่ได้สูงเลยค่ะ อยู่เพียง 194,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจติดต่อสอบถามนุกได้นะคะ ที่เบอร์ 063-653-164 หรือติดต่อ ID Line ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ Wildtrak สีดุดำแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ